안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BABYMONSTER Monster Babe นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ CHIQUITA จากเบมอนกัน กับความเก่งในด้านภาษาเกาหลีที่ในตอนนี้น้องพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเลย ในรายการวิทยุนะครับเบมอนเนี่ยมีช่วงหนึ่งให้ CHIQUITA นั้นอ่านภาษาเกาหลีนะครับและเป็นการอ่านที่ทำให้พี่ๆทุกคนในวงเนี่ยลุ้นกันแบบตัวโก่งเลยลุ้นเหมือนแบบว่าข้อสอบลูกกำลังจะออกแล้วผลกำลังจะมาช่วยกันสุดฤทธิ์กระซิบกระซาบกันสุดๆนะครับเหล่าพี่เลี้ยงทุกคนเนี่ยก็แบบว่าอ่านแบบนี้อ่านแบบนี้ปรามิเนี่ยค่อยๆอ่านให้ฟังเลยนะครับกระซิบเบาๆกลัวรู้แต่ว่ากล้องเนี่ยจับอยู่นะครับยังไงก็โป๊ะสุดท้ายแล้ว CHIQUITA เนี่ยก็อ่านได้นะครับคือเก่งขึ้นมากๆเลย หลังจากนี้ไปอยากให้น้องแคนนี่ของเราเนี่ยเก่งภาษาเกาหลีแบบ 100% รับรองว่าเมาส์แหลกแน่นอนไม่ว่าจะรายการไหนก็ตาม ขอให้ชวนคุยเถอะ CHIQUITA พร้อมที่จะเมาส์และในรายการวิทยุนะครับที่ทางช่อง BABYMONSTER เนี่ยเขาได้ลงไว้เป็นคลิปเบื้องหลังเนี่ย CHIQUITA ก็สามารถที่จะตกนะครับ MC หรือว่า DJ รายการนั่นเอง ให้กลายเป็นแฟนคลับไปได้เลย เรียก CHIQUITA ว่าลูกสาวลูกสาวก่อนกลับก็ลูกสาวไปไหน ลูกสาวอยู่ไหน อีกหน่อยเนี่ยแคนนี่ของเราอาจจะกลายเป็นลูกสาวของชาวเกาหลีใต้กันไปเลยก็ได้นะครับ ทั้งเก่งทั้งน่ารักทั้ง friendly เข้าถึงง่ายมีความเป็นตัวของตัวเอง ใครเห็นใครก็เอ็นดู นี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ CHIQUITA ที่เรานำมาแชร์ในคลิปนี้ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ อย่าลืมกลับมาเจอกันใหม่ แล้วก็กดไลค์กดติดตามไว้ด้วย สวัสดีครับ 안녕.